สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเรามีสูตรดินปลูกบอนสีทำให้สีสดนะคะ มาแจกทุกคนค่ะ ซึ่งบอนสีที่เราจะปลูกวันนี้นะคะ ก็เป็นบอนสีที่เราเนี่ยไปเจอตามสวนนะคะ แบบนี้เลย นี่เลยนะคะ ซึ่งต้นนี้เนี่ยไม่ใช่ต้นแรกที่เราเจอนะคะ แต่อาจจะเป็นต้นที่มันเพิ่งเกิดก็ได้ ซึ่งต้นที่เกิดก่อนหน้านี้รุ่นพี่ๆอ่ะเราก็ได้นำมาปลูกแล้วนะคะ ด้วยดินสูตรนี้นี่แหละ แต่ปรากฏว่าพอเขาโตขึ้นนะคะ สีของเขาเนี่ยสดกว่านี้มากๆเลยล่ะค่ะ แล้วนอกจากนี้นะคะก็ยังมีบอนสี อีกสองต้นนะคะ ที่จริงมีเยอะกว่านี้แต่กระถางเราเหลือแค่นี้เนาะเราก็ปลูกแบบนี้ไปก่อนนะคะ ปลูกจำนวนที่เท่ากระถางไปก่อนเนาะอันนี้ก็เป็นอีกสองต้นนะคะ ที่มาจากการผ่าหัวแบบนี้เลยอ่าถ้าใครได้ดูคลิปนะคะ ที่เราขยายพันธุ์บอนสีด้วยการผ่าหัวนะคะ เราก็ยังไม่แน่ใจหรอกว่าสองต้นนี้เนี่ยเป็นชื่อพันธุ์ชนิดไหนนะคะ แต่ว่าต้นนี้ก็คงจะเป็นอีเหนานะ แต่ว่าต้นนี้เราไม่แน่ใจเนาะเพราะว่าเราผ่าหัวมันแบบนี้นะคะ เราก็แยกไม่ออกแล้วว่าต้นไหนเป็นพันธุ์อะไรนะคะ คงจะต้องรอให้มันโตถึงจะแยกออกเนาะว่าเขาชื่อพันธุ์อะไรนะอ่าแต่เท่าที่หาข้อมูลมาคร่าวๆนะคะ เจ้าต้นนี้เนี่ยน่าจะชื่อว่า เจ้ากรุงไกลเซอร์นะคะ นี่เลยจะเป็นแบบนี้ ซึ่งเดี๋ยวเราจะพาไปดูต้นที่เขาใหญ่แล้วนะคะ ที่เราปลูกจากดินสูตรนี้ค่ะ นี่นะคะทุกคนและนี่ก็คือบอนสีที่เราเจอตามป่าตามสวนนะคะ บอนสีธรรมดานะคะ แล้วเอามาปลูกด้วยสูตรดินสูตรที่กำลังจะนำเสนอให้ดูนะคะ สังเกตสีเขาสดมากๆเลย ซึ่งพันธุ์นี้เนี่ยก็น่าจะเป็นพันธุ์เจ้ากรุงไกลเซอร์นะ เท่าที่หาข้อมูลมานะคะ ตอนแรกคิดว่าเป็นนกกระทาเหมือนกัน แต่ว่าดูจากลักษณะแล้วเขาต่างจากนกกระทาเนาะ เพราะว่านกกระทาเนี่ยจะมีจะมีป้ายสีที่เยอะกว่านี้นะคะ อันนี้ก็คือตรงตามลักษณะเนาะ เจ้ากรุงไกลเซอร์ จะเห็นได้ว่าสีเขาสดมากๆเลยเนี่ยทุกคนดูดิ กัดสีสวยมากๆเลย จากใบแรกตอนที่เราเจอเขานะ ใบแรกเขาจะเป็นใบนี้ค่ะทุกคน นี่ เป็นสีแบบนี้นะคะ ซึ่งสีจะไม่แจ่มเท่านี้ นี่นี่นี่แบบนี้แบบนี้ นี่ นะคะ สีจะเป็นเนี่ย สีเขาจะคล้ายๆเจ้าต้นนี้เลย ตอนที่เจอนะ เป็นอย่างนี้เลย ซึ่งมันมีความป้ายเยอะ เราก็เลยตอนแรกก็เลยคิดว่าเป็นนกกระทานะคะ แต่พอเขาโตขึ้นเนี่ย เอ้ย มันไม่ใช่อ่ะ มันเป็นแบบนี้เนาะ นี่เลย ซึ่งสวยมากๆ สีสดมากๆเลยนะคะ วันนี้เราก็เลยจะมาแจกสูตรดินที่เราใช้ปลูกค่ะ ซึ่งวัสดุปลูกดินปลูกที่เรามีในวันนี้นะคะ ก็ตามนี้เลย นี่เลยนะคะ อัตราส่วนคือ หนึ่งต่อหนึ่ง นะคะ นี่เลย อันดับแรกก็มีเป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นดินเผา นี่แบบนี้เลย ดินเผาก็คือดินที่ อยู่ตามกองขี้เถ้านะคะ กองที่เขาเผาไม้ เผาใบไม้ เผาอะไรแบบนี้นะคะ สามารถนำมาใช้ได้เลยดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีกาบมะพร้าวสับนะ และสิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยก็คือตัวนี้ค่ะ เป็นใบมะขามนะทุกคน นี่เลย เป็นใบมะขามหมักนะคะ ตัวนี้เนี่ยดีมากๆ เป็นหัวใจหลักในการกัดสีบอนสีเลยนะคะ เพราะว่าดินที่เราปลูกเจ้าบอนสีที่ให้ดูไปตอนแรกที่สีสดๆนั้น ก็คือเป็นดินใบมะขามแบบว่าล้วนๆเลยค่ะ อ่า แล้วก็อันดับต่อไปนะคะ ก็เป็นปุ๋ยคอกค่ะ เป็นปุ๋ยหมักนะคะ ซึ่งปุ๋ยหมักตรงนี้ใช้แค่ครึ่งส่วนพอนะ อ่า แล้วก็นี่ก็คือ ใบก้ามปูค่ะ อ่า ดินใบก้ามปูละเอียดนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นถ่านนะคะ ทุกคนถ่านนี่ก็ใช้ครึ่งส่วนเหมือนกันนะคะ สรุปว่าอัตราส่วนทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นดินเผากับมะพร้าวสับใบมะขามหมักนะคะ แล้วก็ใบก้ามปูเนี่ยอย่างละหนึ่งส่วน ส่วนถ่านนะคะกับปุ๋ยคอกเนี่ยอย่างละครึ่งส่วนค่ะ ถ่านเนี่ยใส่ไปก็ช่วยในการแบบว่าช่วยในการระบายน้ำเพิ่มอากาศให้กับดินปลูกนะคะ เพิ่มความโปร่งแล้วก็ช่วยป้องกันเชื้อราด้วยค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ผสมเลย ใบมะขามเนี่ยดีมากๆเลยนะทุกคน เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าอยากจะให้ไม้ด่างหรือว่าไม้สีของเราเนี่ยกัดสีสวยๆนะคะ ต้องเพิ่มความเป็นกรดให้กับดิน ซึ่งใบมะขามเนี่ยก็ดีมากๆเลย เพราะว่าเราใช้แล้วมันก็ได้ผลเนาะ บอนสีบ้านๆนะคะ ที่เราไปเจอตามป่าตามเขาเนี่ย เอามาปลูกแล้วสีสวยสีสดมากๆเลย อ่า ผสมดินปลูกให้เข้ากันนะคะ เจ้าบอนสีเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะจะโตง่ายนะคะ เขาก็ขึ้นได้กับดินแทบทุกชนิดเลยนะทุกคน ถ้าใครไม่มีดินเผาเนี่ยก็สามารถใช้เป็นดินร่วนปกติทั่วไปได้เลยนะคะ วัสดุดินปลูกนะคะ ก็เน้นที่ความโปร่งระบายน้ำได้ดีนะคะ แล้วก็กักเก็บความชุ่มชื้น เพราะว่าบอนสีเนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะชอบความชื้นเหมือนกันนะ เพราะว่าเราก็สังเกตเห็นว่าบางบ้านบางที่หรือว่าบางสวนนะคะ เขาก็ปลูกบอนสีเนี่ยโดยการแช่น้ำไว้เลยนะ ก็คือมีถาดรองถาดรองนะคะ แช่น้ำไว้เขาก็สามารถเจริญเติบโตได้ดีนะ แสดงว่าเขาชอบความชื้นนะคะ นี่เลยเมื่อผสมเสร็จแล้วนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวเราก็มาปลูกบอนสีกันเลยค่ะ เราก็มาปลูกกันได้เลย วิธีปลูกก็ง่ายๆเลยนะคะ ตักดินใส่ลงไปค่ะ สักครึ่งกระถางนะคะ แบบนี้ แล้วก็เอาบอนสีวางเลย อ่า เรียบร้อยค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็รดน้ำให้ชุ่มนะคะ แล้วก็เอาไปวางไว้ในร่มก่อนนะคะ อย่าเพิ่งนำไปรับแสงแดดโดยตรงเนาะ ให้น้องเขาปรับสภาพแล้วก็รากเดินดีก่อนนะคะ หรือใครนะคะจะนำไปเข้าตู้อบหรือว่าถุงอบก็ได้นะ แต่ว่าตั้งแต่เราปลูกบอนสีมานะคะ ก็ไม่เคยนำเข้าถุงอบสักต้นเลยนะคะ แต่ว่าเขาก็สามารถเจริญเติบโตได้ดีค่ะ เพราะว่าบอนสีเนี่ยเขาค่อนข้างทนนะคะ แล้วก็เป็นพืชที่โตไวมากๆเลยนะคะ หรือใครนะคะจะนำไปไว้ในถาดรองนะคะ ที่มีน้ำก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ช่วยเบาแรงนะคะ ไม่ต้องรดน้ำบ่อยด้วยละค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆก็ลองนำสูตรดินนี้นะคะ ไปปรับใช้ลองไปปลูกบอนสีที่บ้านดูนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ